ทางด้านของคุณวรพจน์นะคะซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทพาหนะกรุ๊ปเนี่ย เขาบอกว่าคนนี้เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเน็ตไอดอลในวงการรถหรูเลยปรากฏว่าคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
อืม
ขับรถแล้วก็ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม ซึ่งตอนนั้นเขาทำประกันเอาไว้เนี่ยนะคะกับบริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัดมหาชนคือวันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยขับรถยนต์มาแล้วตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนัก รถเนี่ยเกิดสะบัดเข้าไปชนกับแบรีเออร์ข้างทางเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพถนนมีน้ำขังเป็นแอ่งแล้วก็ลื่นแต่ไม่มีคู่กรณี จังหวะนั้นโทรติดต่อไปยังบริษัทประกันภัยนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยซื้อประกันชั้นหนึ่งเอาไว้
อืม
ในวงเงิน12 ล้านบาท พอโทรไปเนี่ยพนักงานก็มาออกใบเคลมรถนะคะแล้วก็พนักงานก็มีการขูดเลขตัวถังเรียบร้อยมีการออกใบเคลมเรียบร้อยในวันนั้นเขามีการระบุเอาไว้คือพนักงานของประกันภัยเนี่ยระบุเลยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ เกิดจากสภาพอากาศฝนตกหนักทำให้ถนนลื่นแต่ปรากฏว่าผ่านไประยะเวลาผ่านไปทางบริษัทประกันภัยเนี่ยติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าใบเคลมไม่ผ่านเพราะว่าข้อมูลเลขถังที่ได้รับมามันไม่ตรงกันเอาไปฟังคุณวรพจน์เนี่ยเล่าถึงประเด็นนี้หน่อยค่ะ
ตามเอกสารที่ผมให้ไปนะครับ ใบแรกเลยนะฮะจะเป็นหนังสือการปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับจากบริษัทไทยศรีประกันภัยนะครับก็ตามหัวข้อเนี่ย ข้อที่1นะฮะ เลขตัวถังรถคันที่เกิดเหตุไม่ตรงกับข้อมูลที่แจ้งทำประกันไว้กับทางบริษัทก็คาดว่าความผิดพลาดน่าจะมาจากทาง บริษัทประกันเป็นผู้พิมพ์รายละเอียดผิด นะครับ ตรงนี้ซึ่งผมก็มีเอกสารชี้แจงในการโต้แย้งนะฮะว่าทำไมว่าที่ถูกต้องมันควรจะเป็นอย่างไร วันที่9กันยา
9 กันยา
ครับผม28สิงหาเกิดเหตุครับแล้วก็ปฏิเสธวันที่9กันยาครับ
ซึ่งถ้าตามหลักแล้วจริงๆเขาต้องมีการติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ เขาต้องมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนหรืออะไรก่อนคือ เขาควรจะมีหลักฐานที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับเมื่อผมได้รับหนังสือนี้แล้วเนี่ย ผมพยายามจะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ผมถูกปฏิเสธ การ นัดเจรจากันตลอด นะครับจนผมต้องไปร้องเรียนกับหน่วยงานคปภ.นะฮะซึ่งเมื่อผมร้องเรียนกับหน่วยงานคปภ.แล้วเนี่ยผมก็ได้ยื่นเอกสารทั้งหมด ให้กับคปภ.ไป ติดต่อกลับมาว่าจะนัด ผมจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่แต่มีการนัดหมายกันเกิดขึ้นนะครับเพื่อจะเจรจา เมื่อถึงวันนัดหมายผมถูกทางบริษัทไทยศรีปฏิเสธที่จะเจรจา2ครั้ง ครับ ผมจึงไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ก็เลยยกรถไปร้องเรียนอยู่ที่หน้าบริษัทก็ตอนนี้ ผมได้รับการติดต่อมาจากหน่วยงานคปภ.นะครับ ว่าจะขอเอกสารเพิ่มเติมนะฮะแต่กับทางบริษัทไทยศรีประกันภัยยังไม่มีติดต่อมาครับ
ขั้นตอนการดำเนินการในส่วนของเราเอง
ครับ
ที่ยังยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราทำถูกต้องทำตามเงื่อนไขของบริษัทประกัน
ถูกต้องครับใช่ครับ
เราจะเดินหน้ายังไงต่อ
ผมจะเดินหน้ายังไงก่อนตอนนี้ก็บอกตรงๆว่าก็จะรอ ให้กับทาง ประกันภัยติดต่อผมมานะครับว่า ถ้าจะโต้แย้งในส่วนไหน นะครับก็ให้มานั่งคุยกันมานั่งเจรจากันดีกว่า
นี่ค่ะทางด้านของคุณวรพจน์เนี่ยนะคะก็คือเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของ TOPNEWS ฟังนี่แหละก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือทางด้านของคปภ.เนี่ยรับเรื่องละก็มีเอาเอกสารเอาข้อมูลต่างๆยื่นเรื่องไปละเดี๋ยววันที่15ธันวาคมก็จะเข้าไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าณตอนนี้เองเนี่ยทางด้านของบริษัทประกันภัยก็ยังไม่ติดต่อเขากลับมานะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดยังไม่มีการติดต่อกลับมาหรือว่าออกมารับผิดชอบอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันก็จะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นไงก็ถึงบอกว่ามาพูดคุยกันมาเจรจากันอะไรที่มัน
อืมอืม อืม
ขาดตกบกพร่องหรือว่าทางฝั่งของประกันภัยเนี่ยไปเขียนเลขตัวถังผิดหรือเปล่าคือทางด้านของคุณวรพจน์ก็บอกว่าเขาเนี่ยมีข้อโต้แย้งอยู่แล้วมีเอกสารชัดเจนทีมข่าวของเราก็พยายามนะคะอยากจะฟังความสองด้านก็พยายามจะติดต่อไปทางบริษัทประกันภัยแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้
อืม ไอประเด็นเลขตัวถังไม่น่ามีปัญหานะ
อืม
เพราะว่า เลขตัวถังเนี่ยมันจดผิดกันได้ใช่ไหมฮะจากตัว
ค่ะ
H เนี่ยนะ H ฮ่องกงเนี่ย จดผิดเป็นตัว I หรือว่าตัว L 2ตัว แล้วทางนี้
อ่า
ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขามีหลักฐานว่าเป็นตัว
ใช่
H คุณจดผิดเป็นตัว L 2ตัว
อ่า อ่า
อันนี้ผมว่าไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ปัญหาตรงที่ว่าที่บอกเขาว่าคุณเอารถมาประลองความเร็ว
อืม
จนกระทั่งมันเกิดอุบัติเหตุฉะนั้น่ทางบริษัทเราไม่รับ
ใช ค่ะ
ทางบริษัทประกันเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานใช่ไหมฮะ
อืม
มาให้ทางนี้เขาได้ดูว่า เอ้ยนี่ไงผมมีหลักฐานนะรถคุณประลองความเร็วคุณเอาไปลองความเร็ว
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ไม่จบ
เนี่ยก็ ใช่มันต้องมาคุยกันนะเพราะเจ้าตัวเขาก็บอกอีกแบบหนึ่งใช่ไหมวันที่พนักงานประกันภัยมาเนี่ยก็บอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุจากเรื่องของสภาพอากาศแต่พอเขาประกันเนี่ยไปบอกว่าไม่ใช่เอาไปซิ่งมาหรือเปล่าอันเนี้ยคือต้องมาคุยกันนะ
ใช่ เออ
คือสุดท้ายแล้วคนสองคนต้องมาคุยกัน
ต้องคุยกัน
มาคุยกันมันมีข้อโต้แย้งมันมีหลักฐานอยู่แล้วก็มาคุยกันก่อน นะแต่ว่าเรื่องนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่คปภ.เรียบร้อย
นี่นะ